เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Free Fire นะครับผม เออ น่าจะรู้อยู่หรอก คือ เออ เห็นแต่เล่นไฮไลท์ไง เออ ไม่ได้เห็นมาเล่นจริงๆ เล่นสดๆ อืม วันนี้ก็ขอมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ แบบสดๆให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันนะครับ ไม่เชื่อใช่ปะว่าเล่นสดดูกดหนึ่ง กดสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าวเหี้ย มันโดน โทษที ไปกันเลย หมด เอาล่ะ ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมหลังจากที่รอไปประมาณหลายวิอยู่ เอ่อ ทุกคน คือผมห่างหายไปนานเลยนะฮะ ไม่เชื่อก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะฮะ คือผมไลฟ์สดนะฮะ ไลฟ์สดอย่างเดียวเลย เฮ้ย หลัง หลัง เฮ้ย หลัง อืม แดงเถือกอะแดงเถือกอะแดงเถือก
First blood.
ไม่ได้โม้เท่าไหร่ แต่ก็แดงเถือกอะนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว
Double kill.
อ่า เมามันจะร้อนๆนิดนึงนะครับ ผมเพิ่ง นั่นแหละ เพิ่งมาเล่นยังไม่ได้ปรับอะไรเลย ยังไม่ได้ เออ นั่นแหละ ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่อ่ะ คือแทบไม่ได้เข้าอ่ะ เออ ไม่ได้เข้าเลย เออ พูดง่ายๆ คนน่าจะคิดถึงละมั้ง เออ เฮ้ยเหี้ย ไม่ได้ซื้อเกาะ เวละ เอฟ เค ป่ะนะ จะได้คิวฟรีไหมนะ ไอ้เหี้ย โน ไอ้ตามกูมา ดาวเฉย
First blood.
แตก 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงตัวผม ไอ้เหี้ยนี่ ยิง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  ยิงตัวกู
Double kill.
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่ใช่หัว ตัว เม็ดสุดท้ายไง มันโดน อืม ผมเก็บหัวดีจะตาย อ่า แพ้อย่างนั้นเลย อืม เอาจริงขึ้นมานิดนึง แล้วกันนะ ต้องเอาจริง คอยดู ยิงหัวแดงแดงเถือกหมดอะ โอ้หัวแตกติดหัวไม่ดาว
First blood.
ติดหัวไม่ดาวได้ยังไงกัน เฮ้ย อ้อ
Double kill.
ซื้อปืนอะไรไหนดูว่าไม่มี ให้ปืนนี้มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอวะ ติดหัวสองนัดถึงดาว โอ้ เกินไปกูว่า หัวแตกดูนี่ โอ้ติดหัวทุกนัดไม่ดาวมึงโปเปล่า
Triple kill.
เปล่านะเปล่านะเปล่านะ หัวนะเมื่อกี้หัวนะ ตัวตัวเลย ไม่ไม่มีเหลืองอะเมื่อกี้อะ ไม่มีเหลืองผสมเลยทุกคน เปลี่ยนเลย จริงละ ไม่มันเล่นแล้วกันนะ จะไม่ให้มึงเล่น กูจะยิงแต่หัวมึง
First blood.
อยู่ใส่นี่ เออ เอ้ย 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 อ๋อ
Double kill.
เป็นไง ไม่ต้องเล่น พี่ต้องเอาจริง ไอ้น้อง ซื้อมันหน่อย เดี๋ยวมันร้อง มันมาขอเมื่อกี้ คือเรามีเราก็ต้องให้กันไงทีมอ่ะ เล่นแบบเล่นแบบทีมเวิร์ก อะไรงี้ ไหนวะ ไม่ลองนะ เฮ้ย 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 เพื่อน โอเคครับ
Blood.
สวย เออไม่เป็นไร คือพี่อ่อยให้มันไง เดี๋ยวเกมมันจบเร็ว เดี๋ยวมันไม่ถึง เดี๋ยวมันถึงสามนาที เออ เออ ดี สวย
Double kill.
ชนะละ เป็นไง ซื้อสไนให้ กูดูคนเป็นไง กูเลยกูเลยก็เลยซื้อให้อะไรนี้ คืออะไรนี่ ปัญญาอ่อน อุ๊ย เปล่านะครับ เปล่านะครับ เปล่า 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 ไม่ได้ว่า อีก อีกสักเกมแล้วกันครับ อีกสักเกมนะ ไป สองเกมพอ น่าจะหายคิดถึงอยู่ สำหรับไฮไลท์ อ้าว แล้วกูลืมซื้อปืน ไอ้เหี้ยเข้ ไม่เป็นไร กูไม่ซื้อ กูเล่นได้ โอ้โหเพื่อนกูไปไหนหมดนี่ มันยิงกูกูก็ตายแหละ ไอ้เหี้ย ขอเสียงเอ้ย ตัดขอโทษในเสียงรบกวนเมื่อกี้ด้วยนะครับผม ขอเสียง ว่าสั้น
First blood.
เปล่าเปล่าเปล่า เปล่า มันมีตัว หัวเห็นไหมเมื่อกี้ หัวอย่างเดียวเมื่อกี้ ขออภัยในเสียงรบกวนนะฮะเออในที่สุดกูก็พูดได้ไม่ตัดออกนะกูไม่ตัดออกนะ เออ ไม่ตัดออกจะได้รู้ว่าเป็นยังไง อยากให้ปรับปรุงตรงไหนอะไรอย่างนี้เออ ผมอยากทำคลิปดีออกมาให้ทุกคนดูแต่ว่า นี่แหละครับจากใจ ไปแล้วเล่นต่อ โอ้โห หัวแตก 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 ทุกคนดูเอาแล้วกัน คนไม่ยิงตัว แบบผมอะ อุ้ย เปล่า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 
First blood.
นี่อ่อนให้นี่อ่อนให้นี่อ่อนให้เออก็ยิงตัวไปแล้วไงเฮ้ย
One eternity later.
โอ้ เก่งนี่เพื่อน ซื้อหน่อยละกันนะ เออนี่เป็นไง ลองดู อย่าห้าวไอ้สัตว์ ยิงเปี้ยงปังเปี้ยงปังเหมือนกูกลัว ดูดิดูกูวิ่งดิ
First blood.
ยิงหัวไม่มีตัว แตก หัวแตก เก็บมอนตี้ไหมกูนี่ เฮ้ย ลืมชูเพื่อน ไอ้เหี้ย กูจะชูมึง กูจะไม่ตบปล่อยมึงตาม โอเค
Triple kill.
โอ้ triple kill หัวล้วนๆยังเถือกไฮไลท์ปะไม่เอา ไม่เอา ทำคลิปธรรมดานี่แหละ เออ ทุกคนน่าจะอยากดูเออเหี้ย กูชุบแล้วแม่งให้ของกู กู กูใจอ่อนมากเลยอ่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่ากูจะเจอคนดีอะไรงี้ อ๋อสไนเลยเหรอข้างบนใช่ปะเฮ้ย กูเห็นนะเฮ้หัวแตก เอายิงตัวนะครับ โอ้ย ไม่ซ้ำแล้วกันนะ กูจะเซิงเพื่อนมึงนี่แหละ ซ้ำก็ดี
First blood.
หัวแตก กูนึกว่าจะไม่โถมกูซะแล้ว
Double kill.
พบศัตรูแล้ว
อยู่ไหน อ้าว ไม่ได้เล่นมุกไอ้เหี้ย กูไหลจริง เมื่อกี้กูไหลจริง พบศัตรูแล้วอยู่ไหนวะซ่าน อุ้ย เอ้า อยู่ใส่อ่ะ อ๋อ เพื่อนกูยิง
Double kill.
โอเค สี่ศูนย์จบไปสกอร์ง่ายๆอืม เอ็ม วี พี ตาที่แล้วไม่ได้ ตานี้ได้ละ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าไมค์หรือเปล่า อืม จบละ ไม่ต้อง เออ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นดีกว่านี้หรือไม่ หรือหรืออยากให้ผมลองเล่นเกมอื่นก็ลองคอมเมนต์ ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วย จะขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลา ไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย